คนห้าประเภทต่อไปนี้อีกสามปีข้างหน้าจะอยู่ในสังคมยากขึ้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สุดติ่งก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของอนาคต ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเป็นอย่างไร แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีนามว่า หลีไคฟู ได้พูดถึงอนาคตในอีกสิบปีข้างหน้าไว้ว่า มนุษย์เรานั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีงานทำ แถมยังได้แบ่งกลุ่มคนออกเป็นห้าประเภท ในอีกสามปีข้างหน้าจะอยู่ยากในสังคม ว่าแต่คำกล่าวเหล่านั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ไม่อาจรู้ได้ แต่เราก็ได้นำกลุ่มคนทั้งห้าประเภทเหล่านั้นมาให้ได้ทราบกันค่ะ ไปดูกันเลย ประเภทที่หนึ่งก็คือ คนที่ไม่เข้าใจการลงทุนในตัวเอง สำหรับคนประเภทนี้ก็คือผู้ที่ประหยัดไม่ใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายนั่นเอง การประหยัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่บางคนถึงขนาดที่ว่าคำนวณยอดเงินในอนาคตอีกสิบปีไว้ว่าจะต้องมีเงินเก็บประมาณสักหนึ่งล้าน นั่นก็แสดงว่าในทุกหนึ่งปีจะต้องมีเงินเก็บหนึ่งแสนบาทรายได้ก็มาจากหักค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน โดยเลือกที่จะเก็บส่วนหนึ่ง แล้วส่วนที่เหลือถ้าเหลือมากก็ใช้จ่ายคล่องตัวหน่อย แต่ถ้าเหลือน้อยก็ประหยัด แต่ทว่าคนประเภทที่หนึ่ง หากรู้จักนำแบ่งเงินบางส่วน เพื่อนำมาลงทุนให้กับชีวิต อาจจะนำไปลงทุนในเรื่องของการออกกำลังกาย การเรียน หรือแม้แต่การได้เข้าสังคมบ้าง นี่ก็คือการลงทุนอีกชนิดหนึ่ง เพราะเผื่อว่าบางโอกาสในอนาคต อาจจะได้รับสิ่งดีๆจากคนรู้จักเหล่านั้นก็เป็นได้ ซึ่งคนในกลุ่มประเภทที่หนึ่งนี้ จึงมักจะพลาดโอกาสดีๆจากคนอื่นๆ จนเป็นสาเหตุทำให้ในอนาคตข้างหน้า คนประเภทที่หนึ่งนี้จะอยู่ในสังคมยากขึ้นนั่นเองค่ะ ประเภทที่สอง คนที่นอกเหนือจากเวลาทำงาน ก็ไม่คิดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งคนในประเภทที่สองนี้ก็คือ ผู้ที่หลังจากเลิกงาน ก็ไม่คิดที่จะหาความรู้เพิ่มเติม เพราะบางคนคิดว่าจะเรียนไปทำไม เพราะไม่คิดที่จะเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ขี้เกียจมีความรับผิดชอบสูง ชอบใช้แรงงานมากกว่า นี่ก็คือเหตุผลที่ว่า คนที่ไม่คิดจะก้าวหน้าในเรื่องของการงาน ก็จะอยู่ในสังคมยากขึ้นนั่นเองค่ะ ประเภทที่สาม คนที่ชอบมองอะไรเพียงแค่สั้นๆ ตัดสินจากสิ่งที่เห็นตรงหน้า คนประเภทที่สามก็คือคนที่ไม่คิดถึงอนาคต ไม่ตั้งเป้าหมายว่าอนาคตจะเป็นอะไร อย่างเช่น บางคนหาเงินก็หาเพียงแค่เดือนชนเดือน ไม่คิดที่จะตั้งเป้าหมายให้กับชีวิต หรือบางคนมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ไม่คว้าเอาไว้ เพราะคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว จึงเป็นสาเหตุทำให้คนประเภทที่สามนี้จะอยู่ยากขึ้นในสังคมอนาคตนั่นเองค่ะ ประเภทที่สี่ คนที่ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่เป็น คนประเภทนี้ก็คือคนที่เห็นแก่ตัว เพราะมีนักปรัชญาท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า คนที่ทำงานเพราะหวังแก่ได้ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม จะเป็นคนที่อยู่ยากในสังคมข้างหน้า เพราะทุกคนเปรียบเสมือนอิฐก้อนหนึ่ง ที่โยนลงบนพื้นถนน ก็ง่ายที่จะถูกเตะไปมา แต่ถ้าเอาอิฐหลายๆก้อนมาก่อรวมกันเป็นผนัง ก็ไม่มีใครสามารถที่จะเคลื่อนไหวอิฐเหล่านั้นได้ดังนั้น คนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น รู้จักเมตตา และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน จะเป็นคนที่น่ายกย่อง และจะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ประเภทที่ห้า คนที่ตอบสนองต่อสิ่งใหม่ๆได้ช้า สำหรับคนประเภทนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่จะอยู่ยากที่สุดในสังคม เพราะในยุคปัจจุบันที่มีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากเป็นคนที่ตอบสนองต่อทุกสิ่งใหม่ๆได้ช้า นั่นก็ถือว่าจะเป็นคนที่พลาดโอกาสที่ดีๆอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดก็จะเป็นคนที่ต้องย่ำอยู่กับที่ ไม่มีวันที่จะได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น แถมยังจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้น้อยอีกด้วยค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ